ทางก็จะชันหน่อย กับโหทาง <laughs> เลี้ยงกาแฟหน่อยนะวันนี้ โอเค ถึง ทางขึ้นวัดภูมโนรมนะครับ นี่ฮะ นี่ เอาสักอันหนึ่ง ขึ้นทางนี้เหรอ เราจะขึ้นด้วยเป็นไงเผื่อพี่ได้ อยู่ข้างล่างหมดครับ อยู่ทางขึ้น ไปดู นี่ ครับ ไม่เจ็บมือ เดี๋ยวเดิน ไหว้ก่อน ครับ ก็จะมีผูก มากับพี่ตี ด้ายแดงเต็มหมดเลย นะฮะ ไปเสี่ยงโชค ไป มาเขียน ผ้าแดง อันนี้ นาม อ๋อที่จุดน่ะเหรอ เขียนไม่ถูก ทางไปนะไปลอดท้องพญานาคจะได้โชคดี <laughs> ขายก็ให้ ลูกหนี้ก็ขอให้ใช้หนี้ให้หมด มีก็ให้พอได้แก้ไขได้บ้าง ไปดูหวยแล้ว
ได้ห้ามาแล้วครับหนึ่งตัว
นะฮะมาหนึ่งตัวรอดละ ชึบ เรียบร้อย